ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็อีกหนึ่งซุ้มนะครับที่มีน้ำใจงามเสียเหลือเกินนะครับนำของอร่อยอร่อยมาช่วยในงานวันคล้ายวันพระราชสมภพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในวันนี้อ่ะรบกวนสอบถามในหม้อนี่อะไรครับ
ขนมปลากิมจ้ะ
ปลากิม แถมไข่เต่าด้วยใช่ไหมปลากิมไข่เต่าเออมาในนามของใครครับ
ใครให้มา นามของใครป้าแป๊ดของแม่เจี๊ยบ
แม่เจี๊ยบอ๋อแม่เจี๊ยบ อ่ะวันนี้ก็นำขนมจีนโอ้โหนี่
ขนมป่ะ
ใกล้จะหมดแล้วนี่เนี่ย
ป่ะ
อ๋อยังมีอีกโอ้ ยังมีอีก
มีจ้ะมีอีกเยอะ
ยังมีอีกยังมีอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซุ้มอื่นกันต่อครับ
เยอะ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็อีกหนึ่งซุ้มครับที่มีน้ำใจงามในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับวันคล้ายวันพระราชสมภพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอ่ะ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ในหม้อนี่อะไรครับ
ผัดซีอิ๊วครับ
ผัดซีอิ๊ว
จ้า
นี่ผมจำได้เลยนะคุณเป็นแม่คุณยักษ์เอ๋ยบางกะฉ่อนใช่ไหมครับโอ้มีงานเกี่ยวกับกะฉ่อนดอทคอมนี่นำมาช่วยทุกทีเลย อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับใกล้หมดแล้วนี่ มีแค่นี้
นี่โอ้โหแจกกันบ้างแล้ว
แจกไปหมดแล้ววันนี้เอามาช่วยตั้งหนึ่งหม้อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซุ้มอื่นกันต่อครับ
ลูกว่าแปด
สบาย นะสายไปเที่ยว สองร้อยเก้าสิบนะครับตามราคาทุกบาททุกตังค์มอบให้เด็กออทิสติกมาดูนิเทศเดี๋ยวจะมีรถ เดี๋ยวจะมี รถมาให้พี่น้องได้เก็บภาพสวยๆกันขอให้พบกันหน้าศาลครับ ศาลเจ้าพ่อ นะองค์สมเด็จพี่น้องกลับไปทราบมีข้าวให้กินมีน้ำให้ดื่ม แต่อย่ากลับบ้านเพราะอะไรรับเชื่อแล้วกลับบ้าน
เดี๋ยวครับเฉพาะ
ของเอาเรื่องพระเจ้าตากนะ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม